อืม
อาจารย์มาลดราคา 279,000 สรุปก็มา
ผ่อนเท่าไหร่นะพี่
อย่าบอกนะมึงเปลี่ยนรุ่นเนี่ย
ผ่อนเท่าไหร่อะพี่
ไอ้แม่งอยากรู้จังเลยว่าผ่อนเดือนละ 5,700
โอ้โห
โดนไหม
หักกับเงินเดือนเลยได้ไหมพี่
ก็ได้นะ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ผมอ๋อง Jaxx Auto Trade วันนี้นะครับหลังจากที่ดูไอ้ คลิปที่ว่าไม่เล็กนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้คนใหญ่โตอะไรหรอก <laughs> มันไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็คือน้องคุณตากล้อง J1 เราอะเอาผมไปขยี้เล่น <laughs> แต่ไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ วันนี้เรามากับ White Day มันจะมี White Day Black Day แล้วก็ Colorful Day นะครับ จะเป็น EP ต่อๆไป ยังไงฝากท่านผู้ชมเนี่ยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพราะว่าเราจะมีโปรโมชั่นอย่าง White Day เนี่ยลดทุกคันนะครับ มีส่วนลดจากราคาผมพูดไว้ อยู่ที่ 10,000 บาทแน่นอนทุกคัน หรือถ้าอยากลดมากกว่านี้แนะนำครับ เข้ามานี่ มาซื้อที่นี่ แล้วมาต่อราคาที่นี่ หรืออยากได้ของแถมอะไรยังไงจัดได้จัดให้แน่นอนครับ ที่สำคัญนะครับ เรามีดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปี ผ่อนนานสูงสุด 84 งวด หรือ 0% นาน 6 เดือน Jaxx Auto Trade นะครับผม รถสวยบอกสวย ไม่สวยบอกไม่สวย และรถทุกคันของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก น้ำท่วม ไฟไหม้ หรือตัดต่อเราไม่มีแน่นอน ว่าแล้วดูคันแรกกันเลยครับ คันแรกนะครับเป็น BM X1 2.0 Diesel ตัว Highline นะครับผมเป็นตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800 บอกก่อน ดูเลยครับว่ารถสวยไหม ราคานะครับอยู่ที่ 1.459 ล้านปี 17 ผ่อนเดือนละ 27,000 6 ปี แต่ถ้าอยากผ่อน 7 ปีเดี๋ยวมาคุยกัน นะครับ เดี๋ยวเจอกันว่ารถสวยไหม ปั๊บ คุณตากล้องครับ
ครับ
คือ บอกตรงครับพูดตีไม่ออกอ่ะ
สวยจัด
เออสวยสวยมากจริงเนี่ย แล้วไม่อยู่แค่ 69,000 เองอ่ะ รถแม่งสวยจริงอ่ะ คุณตากล้อง ตีไม่ออกอ่ะ หัวน็อตก็ไม่ขยับ เม็ดอาร์ก็อยู่ครบ marking บาร์โค้ดมีครบเลยอ่ะ แม่เจ้า โอ้ ไม่อยากบอกว่าสวยที่สุดในกี่1 ใน 100 1 ใน 1,000 ไม่ต้องครับ แต่ผมการันตีว่า รถที่นี่สวยแน่นอนครับ เพราะเราถือว่ารถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวย มาแล้วดูข้างในเลยดีกว่าครับคุณตากล้อง อันนี้คุณตากล้อง J2 เย่ เข้ามาเลยคุณตะกร้อง เห็นไหมอ่ะ สตาร์ทดูเลยร้อน โอเค ตัวนี้เครื่องดีเซลนะครับ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะ บอกก่อน ตัวนี้มี พวงมาลัย multifunction นะครับ มีตัว Cruise Control ฝั่งซ้ายมือให้ ฝั่งขวามือก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมเสียงโทรออกด้วยเสียง รับสายได้โทรออกได้นะครับ แล้วก็สั่งการด้วยเสียง ตัวนี้เบรกพอดีผมไอ้นี่ไว้นะแป๊บนึงนะ โอเค เราใครเปิดเพลงให้เราฟัง เราอย่าไม่ต้องฟังเพลง ตัวนี้มีตัวเรื่องของ BM เนี่ยเขาจะเรียกว่า Steptronic นั่นเองนะครับ เป็นตัว S แล้วก็เป็น manual ให้นะครับ ตัวนี้มีอยู่ที่ 8 เกียร์ออโต้ 8 จังหวะนะครับ มีเรื่องของสปอร์ตเรื่อง Eco ให้ มี Park Sensor ให้ มีป้องกันล้อหลังถลายให้ เบรกมือเป็นไฟฟ้า ตัวนี้มี Navigator ให้แล้วนะครับ นี่ มีเนให้นะครับ เป็น iDrive มีเนให้เบาะตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้า mem 2 จุด ฝั่งนี้มีไหมคุณตากล้อง มี
มีครับพี่
แต่ไม่มี รู้สึกจะไม่มี mem นะเบาะสีน้ำตาล จอแบบนี้ชอบครับ แต่ยังไม่ touch screen นะ บอกก่อนเพราะว่ามีลูกค้ามาถามว่า ตัวนี้ touch screen ไหมยังครับ ต้องเป็นหลังจากนี้ถึงมี touch screen แต่ถ้าอยากได้ผมแนะนำครับ ตัวผมส่วนก็เป็นคนหนึ่งครับที่ใช้ BM ก็อยากได้จอแบบพวกจอ Android เปลี่ยนได้ครับพวกนี้เปลี่ยนได้ เดี๋ยวนี้มีเปลี่ยนกันเยอะแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องกล้องถอยหลังมีให้นะครับ ตัวนี้เรื่องกล้องถอยหลังมีให้นะจ๊ะ โอเค จบที่นี่ เดี๋ยวไปดูข้างหลังว่า รถข้างหลังสวยไหม ว่ากันไปเลย ข้างหลังกุญแจมีมาให้ทั้งหมด 3 จุด จุดแรกล็อกรถ จุดอันนี้ปล่อย อันนี้ สบายแล้วว่า
โอ้โห
ประตูเขาเลยนะ ประตูหลังเปิดปิดไฟฟ้าให้แล้ว ข้างหลังนะครับดูให้เลย ไม่มีแกะเม็ดอาร์คอยู่ครบตะเข็บยังดีอยู่เนียนกิ๊บไม่มีทำอะไรเลย สวย ตีนตะขาบอยู่ครบ เพราะว่าถ้าเป็นรถยุโรปเขาจะใช้คำว่าตีนตะขาบเนาะยังไงเนี่ยลองดูนะครับ ราคา 1459 ผ่อนเดือนละ 27,000นะครับ ภายในกว้างขวางแน่นอน ตัวนี้มีชัตเตอร์ให้เนี่ย ถอดได้ไม่อยากใช้ก็ถอดวางไว้นะครับ ตัวนี้มีตัว ของพวก power outlet ให้ด้วยเผื่อเสียบชาร์จ ลูกค้าที่ชอบใช้พวกนี้บางทีเขาขับไปเที่ยว ก็มีตู้เย็นด้วยอะไรด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปี ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 0% นาน 6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto เทรดว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปว่ามีอะไรบ้างในตระกูล White's Day กับส่วนลด 10,000 บาททุกคัน เอฟ <laughs> โอ้ย คันต่อมานะครับ คันที่ 2 นะครับผมเป็น Mercedes-Benz อันนี้พูดความชื่อเต็มเลย Mercedes-Benz นะครับ เป็น C180 Coupe นะครับ เป็นเครื่อง 1,600 สีขาว ปี 12 แท้ ๆ เลย ราคาอยู่ที่ 159,000 บาท ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นกิโลก่อนครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในจะงง เพราะว่าข้างในมันเขียน 70,000 ไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 113,000 กว่าโล ผ่อนเดือนละ 19,000 6 ปีนะครับ 6 ปี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ารถสวยไหมไงหาไม่ใช่แกโอเค ตัวนี้แจ้งก่อนนะครับว่ารถมีแกะฝาหน้ามากับแก้มขวานะครับนี่ฮะมีแกะตรงนี้มากับฝาหน้าเห็นไหมครับ แกะมาหน้าสันนิษฐานว่าน่าจะโดนแก้มเบียดอะไรมาแล้วเขาแกะออกมาทำสี แต่โครงสร้างหลักแจ้งก่อนครับ โครงสร้างหลักไม่โดนแน่นอน เนี่ยพวกเม็ดอาร์คอยู่ครบเห็นไหม ไม่มีการโดนบอกก่อนเลย รถยังสวยอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนว่ารถสวยไหมแต่ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ยาง 19 ชุดแต่งนะครับนี่ครับ ตัวกระจังหน้าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ลิ้นก็มีคาร์บอนไฟเบอร์ให้เรียบร้อยแล้วแม็กเป็น 19 สีดำนะครับ ข้างนอกดูนี่ก่อนเลย กระจกเป็นหลังคาแก้วนะครับ เป็นสลูปให้นะครับ เดี๋ยวคุณตากล้องอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเปิดสลูปให้ดูนะครับ
ได้พี่ ว้าว
เป็นไง เท่ไหม
เท่เลยพี่ โอ้โห
โอเคนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าแต่ไม่ทุกจุดนะมันตรงนี้จะเป็นตัวเลื่อนนะครับมาแต่เรามีอีกคันหนึ่งสีบรอนซ์เงินแต่ว่ามันไม่เข้ากับ White's Day ตัวนี้มี Navigator ให้แล้วนะครับ มี nav ให้แล้ว มีตัวนี้ปุ่ม Hot Key เลยนะครับมี System พวงมาลัยนะครับเป็น Multi Function นะครับฝั่งขวามือเราก็จะเป็นในเรื่องการโทรออกรับสาย สั่งการด้วยเสียง ฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องของพวก onboard ตัวนี้มี ตัวเขาเรียกว่า Cruise Control มาให้มี Paddle Shift ให้เกียร์เป็น Tiptronic 7 speed แจ้งก่อนนะครับว่า 7 speed นะกดตรงนี้7 speed ให้นะครับ ปุ่ม iDrive ของเขาตัวนี้ ทางเจ้าของเดิมไปเปลี่ยนเป็นตัวโลโก้ AMG มาให้แล้ว สวยมาก หายากด้วยบอกก่อนเลยนะตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังว่ารถสวยแค่ไหน เราก็ต้องปิดก่อนนะครับ ด้านหลัง นี่เลยกว้างขวางชุดอุปกรณ์เบนซ์ยังอยู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวขอเช็ค ปาดก่อน ยังสวยอยู่ ยังเนียนไม่มีใครมา ตีท้ายครัว <laughs> ไม่ใช่ ยังไม่มีใครมาแตะมาโดนมาชนอะไรนะครับคันนี้ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
ตีท้ายครัวนี่มองหน้าเลย
โหกว้างเลยพี่
เออกว้างดิลงไปนอนเล่นไหมล่ะเดี๋ยวปิดให้
ไม่เป็นไรดีกว่า
<laughs> ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนยังไม่มีกล้องถอยหลังนะครับผมเป็นแค่เซ็นเซอร์ให้ของเบนซ์ ชุดแต่งตัวนี้ก็เป็นท่อของ AMG เรียบร้อยแล้ว เสียงจะแน่นๆหน่อยนะยังไงฝากไว้นะครับราคา 1,159,000 บาทผ่อนเดือนละ 19,000 บาทต่อเดือนนะครับในระยะเวลา 6 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด84งวดละ0%นาน 6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยแน่นอน เดี๋ยวเราดูคันญี่ปุ่นกันบ้าง เดี๋ยวลูกค้าจะเลี่ยนยุโรปนะ ถูกไหมเยอรมัน2แล้วนี่ต้องมาญี่ปุ่นบ้าง เดี๋ยวเจอกันครับ
若松水の面白や。
ต่อมานะครับผมก็เป็น Honda Civic ตัว FC นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E เองนะครับ ต้องบอกก่อนไม่ใช่ตัว EL แต่เขาแต่งมาอย่างสวยเลยผมชอบชอบยังเมื่อกี้ยังคุยกับคุณตากล้องอยู่เลยนะว่าถ้าเป็นตัว EL โอ้โห รับรองปลิว ปลิวในที่นี้ไม่ใช่โดนเตะนะ
ไม่เหลือ
รับจองกันไม่ทัน <laughs> แต่คันนี้ก็มีคนมาเลยแล้วนะ จริงๆอ่ะต้องแจ้งก่อนนะครับ ทั้ง Benz และ BMX1 เนี่ยมีลูกค้ามาเล็งๆเหล่ๆแล้วนะ ต้องบอกก่อน
อืม
แต่ว่าเรามาดูคุยที่ Civic ก่อน หมวดของ White's Day นะครับ ผมดูซิว่ารถสวยไหม
สวยอยู่พี่
สวยสิคันนี้สวยกิ๊ก โอ้โห
เป็นไงครับพี่
แล้วก็สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> เรื่องอะไรวะ <laughs> เรื่องอะไรดีวะคุณตะก้อง
ไม่รู้พี่
เรื่อง White's Day โอ้ยไปดูข้างในดีกว่า
อ๋ อ <laughs>
กุญแจอยู่นี่ ตัวนี้ Civic ตัว FC เนี่ย มันจะตัวนี้ยังรู้สึกจะไม่มีกล้องหลังนะ เอ้ยมีป่ะ ไม่มีตัวนี้ไม่มีกล้องหลัง เป็นแค่เซ็นเซอร์ให้นะครับ ไม่แจ้งก่อนอยู่186,000ตัวนี้มี Push Start Multifunction มีฝั่งซ้ายแค่ฝั่งเดียวนะครับ ในการโทรออกรับสายแล้วก็ควบคุมเสียง แอร์เป็นดิจิตอลให้เกียร์เป็นยังเป็นปกติอยู่ก็คือ PRNDSL เบรกเป็นโฮเบรกไฟฟ้า แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าโฮเบรกมี econ ให้ ทั่วไปก็เป็นเบาะหนังตัวนี้เบาะหนังทำคล้ายๆของตัว EL ก็คือพยายามเล่นเรื่องตัวเขาเรียกอะไร Kevlar นะครับ ราคาอยู่ 619 ตัวนี้เป็นปี 16.17 แจ้งก่อนนะครับ ไมล์186,000ผ่อนต่อเดือน 11,000 XXX คันนี้คุณตากล้องน่าจะชอบ
อืม
เหมาะเลย คันนี้เหมาะเลยเหมาะแน่ๆนะครับ
กำลังดีเลย
แบ็คมีให้ 2 ใบแน่นอนเลยครับ ฝั่งข้างคนขับแล้วก็ของคนขับ แล้วเราไปดูด้านหลังกันว่ารถสวยแค่ไหน ต้องบอกคุณตากล้องก่อนตัวนี้นะครับ แม็กเขาสวยมากเลย ผมยังชอบเลย แม็กเนี้ย แม็กลายนี้ผมชอบนะ ผมยังอยากจะมาใส่รถผมเลย ด้านหลังนะครับผมแจ้งก่อนเลยว่ารถสวยอยู่เลย ติดเรื่องเดียวครับ เรื่องไมล์186,000แจ้งก่อนลูกค้าชอบถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมไมล์มันเยอะที่นี่นะครับการันตีเรื่องเลขไมล์แน่นอนว่าไม่มีการกรอไมล์ไมล์น้อยก็ขายแบบไมล์น้อยๆไมล์เยอะๆมา ก็ขายแบบไมล์เยอะๆอ่ะบอกก่อนเลยครับที่นี่เรามีความจริงใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าทุกท่าน อย่าห่วงไปครับว่าจะโดนย้อมแมวนู่นนี่นั่นเพราะเราไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักไฟไหม้น้ำท่วม เพราะที่นี่คือ Jaxx Auto Trade รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวย ต่อไปไปเจอ segment กันกับ Civic ด้วยกันว่า อะไร เนอะคุณตากล้องเจอกัน ต่อมานะครับ เขาเรียกว่ามวยรุ่นเดียวกัน ก็คือ Civic กับ Lancer แต่แจ้งก่อนนะครับ ถ้าคุณลูกค้าหรือคุณผู้ชมที่ดูใน YouTube ทั่วไป แจ้งก่อน EX ตัวนี้หรือ Lancer ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายแล้วเขาจะไม่ผลิตตัว Lancer มาแล้วนะครับเขาจะผลิตรถไซส์เล็กลงแล้วก็คือตระกูลพวก Mirage พวก Attrage อะไรอย่างนี้ หรือพวก Xpander ที่เราเห็นหรือตระกูลของกระบะพวก Triton หรือ All New Triton ซึ่งมันจะอยู่ใน EP ต่อไปที่เราจะทำไว้ในหมวดของกระบะกันนะครับ ตัวนี้เป็น Lancer EX 2.0 GT ซึ่งเป็นเครื่อง 2,000 บอกก่อนแต่ตัวนี้ยังไม่ท็อปสุด ท็อปสุดเราขายไปแล้ว ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนเลย ตัวนี้ราคาไม่แพงครับอยู่ที่ 439 เป็นปี 10.11 ไมล์ 111,000 XXX ผ่อนเดือนละ 8,900 XX จะ XX ทำไมวะ 8,900 มันแค่หลักสิบใช่ไหมคุณตากล้อง
อืม ครับครับพี่
ถามจริงๆเถอะคุณตากล้องมีคำถามจะถามว่ะ
ครับพี่
มึงพูดแต่ครับพี่เป็นใช่ไหม
<laughs> ครับพี่
มึงจะเป็น Mister Yes Man ใช่ไหม
ดูรถกันดีกว่าพี่
อ้าวดูได้มันเปลี่ยนเรื่องทันทีเลย โอเค เปิดมาดูแกะฝาหน้ามาแล้วจ้าอันนี้มีแกะฝาหน้ามา มีกล่องแต่งมาด้วยเว้ยเฮ้ยคุณตากล้อง นี่มีกล่องแต่งมาด้วย
ใส่ซิ่งใส่ซิ่ง
แต่ว่าแก้มไม่แกะนะเนี่ยแก้มเดิม แก้มเดิม นี่มีแกะฝามาอย่างเดียว แกะทำสี ซึ่งแกะทำสีทั่วไป แกะฝามาไม่ได้ค่อยซีเรียสหรอก แต่ถ้าคานมีโดนอะไรนะคือซีเรียสละ <laughs> ว่าแล้วดูภายในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรให้เราบรรยายบ้าง ตัวนี้ ต้องแจ้ง คุณผู้ชมก่อนนะครับว่ามันยังเป็นกุญแจบิด ไม่ใช่ตัวเหมือนกับพวก ถ้าตัวท็อปเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของ immobilizer แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันขึ้นในตัวเมื่อกี้ ที่เขาเรียกอะไรวะ ตัวกล่องแต่งเมื่อกี้ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูนะครับ
อืม
กูอยากปิดเสียงก่อนนะ โบสุนิตาก็มา <laughs> โอเคตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Multifunction ซึ่งเป็นฝั่งซ้ายมือเป็นการควบคุมเสียงนะครับเปิดโหมดนู่นนี่นั่นฝั่งขวามือจะเป็น Cruise Control ให้นะครับมี Paddle Shift ให้ Tiptronic พร้อม นะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็น 6 เกียร์ ซึ่งมิตซูเครื่อง 2,000 แรงใช้ได้นะแอร์เป็นหมุนมือทั่วไปมีจอให้ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเปิดเพลงฟังกันไปแล้วของพี่โบสุนิตาเรานะเบาะเป็นธรรมดานะครับเป็นปรับมือออโต้มือนะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะ ราคา439ไม่แพงเดี๋ยวไปดูด้านหลังว่ามีอะไรบ้างเจอกัน ด้านหลังตัวนี้น่าจะต้องใช้ ตัว เปิดจากในรถก่อน นี่ไงเห็นไหมมันจะไม่เหมือนตัวท็อปถ้าตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นปุ่มกดตรงนี้ จำได้อยู่นะครับโอเค เปิดมาโอ้โหเครื่องเสียงอย่างพึ่มเลย มีไฟกระพริบด้วยเว้ย มันกระพริบเองหรือว่ามันพังวะ เขาทำกระพริบใช่ไหม อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้นะครับเพราะว่า รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยแต่ถ้ารถไม่ดีเดี๋ยวเราทำให้ตัวนี้มีแอมให้ครับมี ตัวซับมาให้ หลังสวยไหม สวยสิดูดิหัวน็อตไม่มีแกะเลยแต่เก็บอยู่ครบ เฮ้ยรถสวยอยู่วะ มีหน้าแค่แกะฝามานะครับราคา รถปี 2010.11 439 ผ่อนเดือนละ 8,900 กับไมล์ 111,000 รถปี 10.11 เท่ากับรถ 10 ปีวิ่งมาปีละ 11,000 กว่าโล นะครับอันนี้บอกก่อนเลยน่าสนซื้อได้แต่ถ้าบอกว่า แพงไป เดี๋ยวไปรถถูกกว่านี้อีกไหม เช็คเมนูกันด้วยไม่มวยรุ่นเดียวกันอีกเจอกันครับ คันนี้นะครับจากเมื่อวานที่ลูกค้ามาดูผมก็พาลูกค้า test การันตีก่อนคันนี้ กิฟเลย Mazda ตัว Mazda 3 นะครับตัวนี้เป็น Sport Max แล้วก็คือตัว 5 ประตูตัวนี้ตัวท็อปเครื่อง 2,000 นะครับผม ปี 09.2010 ราคาอยู่ 279 การันตีเรื่องสภาพก่อนครับรถสวยจริงๆ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วซื้อไปใช้งานได้เลยเพราะว่าเมื่อวานผมลอง test ให้ลูกค้าดูลูกค้าถึงกับทำใจลำบากเหมือนเพลงเลยนะคราวนี้ทำใจลำบาก
คราวนี้ทำใจลำบาก เหลือเกิน
พอแล้วเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์ <laughs> แล้วมึงก็แกล้งกูด้วยกูรู้เลย <laughs> โอเคตัวนี้นะครับผ่อนแค่เดือนละ 5,700 ไม่ 106,000 โลรถปี 09 รถ 11 ปีอะคุณตากล้อง
อือหือ
วิ่งปีไม่ถึง10,000 โลเดือนละไม่ถึง1,000 โลโอ้โหพระเจ้า ลองดูซิ สวยไหม ไอ้มาด้าเปิดยังไงวะ เงียบ เยี่ยว ตัวนี้มีแกะฝาหน้ามานะครับฝากระโปรงหน้าแก้มมีแกะมาแต่รถยังเดิมอยู่เพราะว่าเนี่ยครับดูตะเข็บเม็ดอาร์คยังอยู่ครบแก้มซ้ายขวาแกะมาแจ้งก่อนเลยฝากระโปรงแก้มไอ้ฝากระโปรงแกะมานะแจ้งอย่างนี้ก่อนแต่รถภาพรวมสวยแน่นอนครับเมื่อวานลูกค้ามาจากไหนรู้ไหมคุณตากล้อง
จากไหนครับพี่
เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีเรียกยากนิดนึงถ้ากูพลาดนี่ก็เละเลยนะ
อื ม
<laughs> ลิ้นรัวแน่นอนโอเคอยู่นี่ กุญแจเป็นการ์ดนะบอกก่อนคุณตากล้องนี่ของมาด้าเท่ปะ
โอ้โห
นี่พวงมาลัยตัวนี้นะครับอันนี้บรรยายเยอะหน่อยบอกก่อนเลยไมล์106,000 โลพวงมาลัยเป็น multifunction ฝั่งซ้ายมือเป็นเรื่องการควบคุมเสียงแอร์เป็นระบบหมุนมือของเขาตามสไตล์เกียร์เป็น Tiptronic ให้นะครับตามสไตล์ของมาสด้าพวงมาลัยต้องบอกก่อนเป็นหุ้มหนังกลับหรือเขาเรียกว่าหนัง Alcantara และ Kevlar ภายในแต่งด้วยขอบ Kevlar ให้เลยนะครับเฮ้ยสวยว่ะคุณตากล้องผมว่าสวยนะ เบาะเป็นแบบหมุนมือ อุ้ยใช้ได้ว่ะเฮ้ย279ไม่แพงเลย นี่
อืม
อาจารย์มาลดราคา 279,000 สรุปก็มาอย่าบอกนะมึงเปลี่ยนรุ่นเนี่ย
ผ่อนเท่าไหร่นะพี่ ผ่อนเท่าไหร่อะพี่
แม่งอยากรู้จังเลยว่าผ่อนเดือนละ 5,700 โดนไหม
หักกับเงินเดือนเลยได้ไหมพี่
ก็ได้นะ มีสลุปอะไรนะมีสลุปก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนี่
เมื่อกี้ผมไม่เห็นไง
เฮ้ยมึงต้องอยู่ข้างบนแล้วมึงมองลงมาดิ
อ๋อได้โอ้โห
โย่ เป็นไงเป็นไงเท่ป่ะ
เท่พี่ อย่างล้ำ
นี่ เป็นไงล่ะ
หือ
เท่ป่ะล่ะ
สุดยอด
<laughs> โอเคมีจอให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแอร์ตรงนี้มันจะมีตัวดิจิตอลให้เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันว่ามีอะไรมั่ง
ครับ
ท้ายได้สวยไหมโอ้โหโห งามกิฟ ยังไม่โดนระเบิด ยังไม่โดนใครแตะ ยังไม่โดนใครแตะอ่างมาเลย
<laughs>
เฮ้ยกว้างนะเว้ยเนี่ยแล้วบอกมันพับได้ด้วยเนี่ยบอกมันพับได้ด้วย
อืมเก็บของอะพี่
เท่เท่แต่เป็นคนที่ชอบรถแวนอยู่แล้วไงเพราะรถที่ใช้อยู่ก็ใช้แวนด้วยเห็นไหม อันนี้ไม่พอใจก็เอาออกได้นะเนี่ยก็ออกได้นะครับราคา279ผ่อนเดือนละ 5,700 กับไมล์ 106,000 โลรถปี 09.2010 สนใจนะครับ ติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างที่คุณตากล้องเขาจะทำไปให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับที่ Jaxx Auto Trade แต่ถ้าอยู่ยูทูบเราใช้คำว่า Jaxx Auto นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน Facebook ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอรถรุ่นอื่นกันบ้าง เจอกัน โย คันต่อมานะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นมินิ MPV ที่รถสายครอบครัวที่ชอบกันแน่นอนคือ Honda Freed นะครับผมตัวนี้เป็นตัว E ปี 12.13 ราคาอยู่ที่ 499 ผ่อนเดือนละ 9,000 XXX ไม่ตัวนี้เยอะนิดนึงอยู่ที่ 164,000 XXX ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าถามว่ารถปี 12 คือรถ 8 ปี ก็ตกปีหนึ่งเกือบ 20,000 โล ซึ่งถ้าถามว่าตามหลักแล้วถือว่าไม่เยอะ เพราะว่าถ้าคำนวณง่ายๆครับ ขับรถเดือนละ 2,000 โล คูณด้วย 12 คือ 24,000 ถึง 25,000 นะครับ นั่นถือว่าการขับรถโดยปกติ แล้วถ้าไอ้ที่บอกใช้ไม่ถึงแล้วอันนั้นไม่ใช่ไม่ปกติครับ แต่อาจจะมีหลายคันหรือใช้ขนส่งสาธารณะ หรือใกล้บ้านก็ไม่ได้ใช้รถเยอะ หรือถ้าเยอะกว่านั้นก็คือรถที่คนเขาใช้งานกันประจำนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนว่ารถสวยไหมดูที่ห้องเครื่องก่อนเลยไหมคุณตากล้อง
ครับผม
โอ้โหเพิ่งเปิดมา ไม่งามอ่ะ เนี่ย marking อยู่ครบเลยอ่ะ เฮ้ยรถสวยรถสวยรถสวยใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้ นี่ไม่มีแกะสักอย่างเลย สวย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 เม็ดอาร์คอยู่ครบคานไม่โดน นี่ไม่แต่มอกอยู่ด้วย เยี่ยม สวย สวยข้างในกันเลยดีกว่าครับว่ารถ MPV ตัวเนี้ยเขาชอบตรงไหน สไตล์ Freed นะครับ ต้องแจ้งก่อนเลย มันคือ MPV นี่เลย ไมล์164,000นะจ๊ะบอกก่อน แอร์เป็นดิจิตอลมาให้แล้ว นะ มีจอให้ นี่เลยเกียร์เป็น PRND ตัวนี้จะต่างกับตัวอื่นคือ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่ากว่านี้จะไม่มีตัว multifunction ให้นะครับ ตัวนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยจะควบคุมเสียงให้ ส่วนตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ ตัวนี้ผมขอดูก่อนว่ามันมีบลูทูธให้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ผมจะดูว่ามันมีเนไหมมีเนปะตัวนี้แจ้งก่อน ไม่มีเนครับนะแต่มี multifunction ให้ ตัวนี้มีจอให้จอกลางนี้ให้เลยนะครับ เพราะว่าผมตัวเก่าจะไม่มีให้นะ บอกก่อน เบาะทั่วไปเบาะหนังแต่ไม่ปรับไฟฟ้าเป็นเบาะมือธรรมดา มี power outlet ให้ตัวนี้จะได้ไม่แย่งกันตัวนี้หน้าที่วางแก้วแอร์แบ็กสองลูก จุดเด่นของ Freed เนี่ย มันคือนี่จ้า คุณน้องถอยกล้องไปหน่อยตืดดูให้ดีนะ
เฮ้ยพี่ใครเปิด
นี่จ้า ประตูไฟฟ้า
<laughs> อื
Freed ที่คนเขาชอบคือมันประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ
ม
แจ้งก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่ารถสวยไหม นี่มีกล้องถอยหลังให้ด้วย หลังสวยไหม ยังอยู่ครบน็อตไม่มีใครเอา ประแจไปไขเล่น วางมา
ครับพี่
วางมา
โอ้โหกว้างครับพี่
มันคือสนามเด็กเล่นของเด็กๆเลยนะครับบอกก่อน
<laughs>
<laughs> ถ้ามีลูกเนี่ยนี่แหละสนามเด็กเล่นไหมล่ะ ใช่ไหม
ใช่พี่
เออนั่นแหละแต่เอิญกับผมยังไม่มีลูกก็เลยได้แต่จินตนาการเอา
อื
ไม่ต้องถามอะไรต่อนะครับเราเคลียร์คันกันตรงนี้เราไปดูคันต่อไปดีกว่าไปละ
ม
<laughs> ก่อนเข้าคันสุดท้ายแจ้งก่อน ไอ้คันฟรีดเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชมตัวนี้เรื่องของรีโมทเนี่ยมันควบคุมเรื่องประตูได้ด้วยนะ
อืม โอ้โห
แล้วเราก็กลับมาคันนี้เหมือนเดิม <laughs> เป็นการถ่ายที่ตากล้องบอกกูปวดหัวว่ะ
โอเค
<laughs> เฮียมึงจะเล่นอะไรของมึงวะ โอเคนะครับคันนี้คันสุดท้ายนะครับต้องแจ้งก่อน มิราจคันนี้ ตอนรถผมเอาไปเข้าอู่นะครับคันนี้ผมได้ลอง test แล้วขับใช้งานอยู่ประมาณ8วันบอกคำเดียวเลยว่า ใช้ได้ขับดีเพียงแต่ว่าโดยสไตล์รถอีโคคาร์ แรงไม่ถึงใจเรา บอกก่อนแต่ขับเร็วได้นะนิ่งด้วยบอกก่อนเลยแต่เพียงอัตราเร่งมันจะน้อยหน่อยนะครับกับมิตซูมิราจนะครับตัว GLX ตัวนี้มันน่าจะเป็น GLS นะผมว่านะไม่ได้ GLX เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปแล้วก็มี fog lamp ให้นะครับ กุญแจเนี่ยเป็นกุญแจอัจฉริยะของเขาอยู่แล้วก็คือเป็น Immobilizer เดี๋ยวเราดู ห้องเครื่องก่อน นี่สวยกิ๊กเลย สวยไหม
สวยอะพี่
marking อยู่สี marking มีเห็นว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกอย่างสวยอันนี้สวยจริงๆแล้วลอง test แล้วใช้ได้เลย นะครับตัวนี้ปี 14.15 ราคา 259 ผ่อนเดือนละ 5,000 xxx ไม่อยู่ 117,000 ที่มันเยอะขึ้นมาหลักร้อยเนี่ย ไม่ต้องใครหรอกครับ กูนี่แหละครับ เนี่ยตัวนี้มันมีกุญแจอัจฉริยะนะครับบอกก่อนแล้วก็เป็น Push Start บอกก่อนเลยตัวนี้เป็น Push Start นี่เลยจ้า นี่เกียร์ก็จะเป็น PRNDS แต่เวลาขับช่วงนั้นจะใช้ S บ่อยนะ เพราะมันไม่ทันใจ <laughs> แอร์เป็นดิจิตอลแล้วมีจอให้ ตัวนี้ถ้าจำไม่เดี๋ยวนะ จำไม่ได้อะ เดี๋ยวลองดูก่อน ตัวนี้นะ อ่ะกล้องมีกล้องแต่เดี๋ยวต้องเซ็ตกล้องกันใหม่นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีแอร์แบ็กให้ฝั่งคนขับและฝั่งข้างคนขับ multifunction เป็นควบคุมเสียงอย่างเดียว เบาะเป็นเบาะหนังให้แล้วหุ้มมาให้ใหม่แล้วมี power outlet ให้ด้วย คันนี้สำหรับรถ ที่ลูกค้าที่เน้นความประหยัดหรือเพิ่งใช้รถตัวนี้เหมาะต่อโจทย์ได้ครับ maintenance ไม่ยากขับง่ายๆสบายๆถอยอยู่ที่ไหนจอดที่นั่น อย่างที่บอกนะครับ รถที่นี่ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 0% นาน 6 เดือน Jaxx Auto Trade นะครับผมรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวย รถที่นี่ทุกคันการันตีเรื่องเลขไมล์ไม่มีการกรอไมล์เลย พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ตัดต่อไฟไหม้ไม่มีแน่นอน การันตีเลยนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างที่คุณตากล้อง B2 IG J2 เราทำไว้ให้นะครับ ที่สำคัญนะครับ คุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าทุกท่านครับ ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเรา และที่สำคัญเวลามีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆ คุณลูกค้าจะชอบแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันก่อนแล้วเราปิดที่ด้านท้ายเนาะ กูลืม เนี่ย หลังสวยแน่นอนผมบอกแล้วคันนี้ผมเราลอง test ลองใช้อยู่แล้วสวยจริงๆนะครับ สำหรับ คุณผู้ชมที่ดูแล้ว ถามว่าถ้าผมไม่ได้ซื้อรถ แต่ผมอยากพาเพื่อนมาซื้อรถ ทำไงได้บ้าง ง่ายนิดเดียวครับ แค่เอาเบอร์แล้วส่งเข้ามาใน LINE ไลน์ก็คือ @jjaxauto ถูกไหม JAXX Auto ถูกปะ ฉะนั้น ได้มาปุ๊บ โทรมาหรือโทรมาติดต่อตามลิงก์ด้านล่างที่แจ้งไว้ นั่นคือถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนญาติพี่น้องของคุณผู้ชมที่ดูแล้ว ซื้อรถรับรถไปแล้ว ค่าแนะนำของเราให้แน่นอนเลยครับ เริ่มต้นที่ 5,000 บาทแน่นอน อยากได้ 10,000 15,000 20,000 30,000 ว่ากันแต่ขอให้พาลูกค้ามา แล้วมาคุยกันว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้ละค่าแนะนำเท่านี้แล้วมาส่งซิกกัน ไม่ต้องห่วงเราช่วยได้เราจัดให้ ที่สำคัญนะครับ White's Day ลดทุกคัน 10,000 บาทจากราคาที่อยู่ใน EP นี้ อยากได้รถมากกว่านี้ อยากได้ลดราคามากกว่านี้ มาที่นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเรื่องของโหมด White's Day ในส่วนของ Pick Up เนอะคุณตากล้อง ถ้ายังไงก็วันนี้ผมอ๋อง Jaxx Auto Trade และคุณตากล้อง J2 ลาไปก่อนนะครับ ก็แล้วขอบคุณทีมงานทุกคนด้วย สวัสดีครับ